ดีจ้าพี่น้องวันนี้ก็พอกับเชียร์น้อย ชาแนลจ้า วันนี้เชียร์น้อยจะมาเฮ็ด ข้าวจี่ทาไข่จ้าแต่ว่าใส่ปลาแดกไว้นำจ้า มาเฮ็ดกันเลยจ้าเดี๋ยวเชียร์น้อยเอาปรุงเครื่องก่อนจ้าใส่ใส่ใส่ปลาแดกหน่อยนึงพี่น้องมันก็หอม ใส่ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยจ้ะพี่น้องใส่ชูรสลงไป ใส่น้ำปลานิดนึงจ้า เพราะแต่จะมันจะเค็ม คุณยายฟังลำจ้ะพี่น้องฟังลำ สามารถ เฮ็ดกันเลยจ้า โอ้พี่น้องก็หอมเหรอวะ ตีตีตีไข่มันแตกจ้ะพี่น้อง ไข่ไก่บ้านนะจ้ะพี่น้องนี่นะประมาณไก่พันธุ์นะจ้ะโอ้ย พี่น้อง ถ้วยหน่อยเนาะ
มันก็เหมาะอยู่จ้ะ สวัสดีครับพ่อบ้านใจกล้าครับ นี่เสียหน่อยก็มีเฮ็ดข้าวจี่กับบรรยากาศ เย็นเย็นยามมื้อเช้าพี่น้อง
ยามหนาวจ้ะพี่น้อง
ข้าวจี่ทาไข่ใส่ปลาร้า
วิถีบ้านเฮาพี่น้องวิถีบ้านเฮาบ้านนอกบ้านนาก็เป็นสิล่ะพี่น้อง จีกับจี
อืมได้ละ
จีทาไข่
นี่คุณยายมานี่คุณยายกันไหม คุณยายสวัสดีพี่น้องนะคุณยาย
สวัสดีพี่น้องเบอร์นี่
เอาบ่เบิ่งน่ะหันหน้าแล้วจ้ะ สวัสดีจ้าจ้ะ
สวัสดีจ้าพี่น้อง
หัวจ้ะสวัสดีจ้าพี่น้องจ้ะ
สิพาหลานเฮ็ดข้าวจี่พื้นบ้านเฮาใส่ปลาแดก
อืม
ใช่อย่างแน
ใส่ไข่
่
ใส่น้ำตาล อร่อยนะคะ
เออ ผู้เฒ่าพี่น้องฟังวิทยุ
ผู้เฒ่าแปดสิบปีจ้ะพี่น้อง
ออมแอมออมแอม นี่ผู้เฒ่ากับหลาน หลานโคหลานโซวิต บักโซวิตแม่พี่น้องเด้ตอนนั้นมันน้อยๆนะมันใหญ่ละเห็นบ่ โตมันบักยาวๆหนึ่งเด้
เสร็จแล้วค่ะ
เพิ่นเอาอันอาหารให้กันกินคุณยาย กับโซวิต อืม
เข้ามาบัดนี้นะเดี๋ยว เอาเข้าก่อน
เบิ่งเบิ่งสุดเสียหน่อยเด้อพี่น้อง ส่งสีมือมือสีส่ง
มันตอนเช้าอยู่เนาะพี่น้อง
เหลืองไอ้ห้อย เอาบัดนี้เดี๋ยวจะไปเอาอันเขามาปั้นบัดนี้เฮ็ดข้าวจี้บัดนี้พี่น้อง นี่พี่น้องปั้นละจะหน่อยปั้นละดิ สีปั้นนี่เป็นแบบนี้
จ้าพี่น้อง
ข้าวเหนียวพี่น้องสมซื่อข้าวเหนียว เหนียวอีหลี
ล้างมือก่อนละปั้น
อ่าล้างมือบ่บ่ล้างอีกแซ่บนัวตื้มกัน
ล้างแล้วจ้าคุณยาย
วันนี้เขาจะทาไข่เขากับอันปิ้งสิก่อนเนาะแม่นบ่
จ้าแม่น
ปิ้งซะก่อนค่ะ
เด้เอามันน่ะมันมาปิ้งไหม มันพี่น้องซื้อมันมา มาปิ้งใส่กัน นี่ ปิ้งให้ผู้เฒ่า
อากาศหนาวจ้ะพี่น้อง
ไปกินไหมวิ
อากาศมันสีหนาวหนาว
ไปกินปิ้งเขาไป ปั้นเขาลูกของ
ก็ต้อง
เอาใส่อันไฟอีกเลย มันนะ นี่นะหัวนั่นเออ หัวยาวๆ
กี้เขาจ้ะพี่น้อง
<coughs> ให้มันแบบว่าหุมหุมจักหน่อยแล้วเราก็ค่อยอั่นเอาอั่นทาไข่พี่น้อง
พี่น้องสมซื้อข้าวเหนียวจ้ะพี่น้องข้าวเหนียวติดมือค่ะ
โอ้ยเบิ่งพี่น้องนอน
คนขี้ข้าน
ค่ะ มันขี้คร้านซั่น
ให้เขาติดมือ
ผู้สาวเฒ่าขี้คร้านใหญ่ซั่น เขาติดมือคนขี้คร้านบ่แม่นเขาติดมือน่ะ อันเพิ่นว่าอั่นคนดูตัว จักคนขี้คร้านจั่งใด มันบอกหาลูกไผ่ก็หาอั่นที่ว่าเวลาจกเขาแล้วเขาติดมือเพิ่นว่าน่ะ
ยามแม่มเนาะกูวันนี้รวยๆกูจะเขาติดมือไป
<laughs>
เขาติดมือไปให้เพิ่นเอา
เออแต่ที่จริงแล้วบ่ได้ดูติเฮ็ดติดไว้เด้อ
แต่เดียวว่าได้ดูขี้ข้านเออเอามือเอาเขาท้าไปให้มันหยา
อืม
พี่น้องเอ้ยบัดนี้เฮาสิมากี่
อืม ตื่นแต่เช้าเด้ยายตื่นแต่เช้าพี่น้องใส่ถุงเท้า มื้อนี้ก็หนาวหนาวพอดีบ่ปานใด
หนาวหลาย
ยายหนาวหลายตื่นแต่เช้าเด้ พ่อบ้านกับเจ้าน้อยก็บ่เช้าปานใด
มันจ้ะพี่น้องอยู่เมืองนอกนะ
กี่บ่ถามพี่น้องอยู่เมืองนอก
อยู่เมืองนอกพี่น้องกี้เขาบ่จ้า
นี่ กี่มาเนี่ยละบัดนี้หน่อยนึงสุกแล้วพี่น้อง เห็นบ่ กี่มันมันมันนั่น
กูกินเบิดเจ้าเนี่ยยังปลาสองตัว
มันผู้เฒ่า มันมากินปลานะ
มึงหาเงินไม่กูต้องกูซื้อห้าสิบบาทตรงนี้มัน
อืมยายว่าหาเงินมาเด้อสันว่า
ไปคาบตีเรียกไม้กูเลย
อืมเอา
กองสลากเลย
ยายว่านี่ นี่นี่ยายว่าไปคาบอันลอตเตอรี่มาให้ยายรางวัลที่หนึ่งสัน
อ๋อที่ซื้อมาไว้กินมึงมักปลาแห้ง
ยายว่า
บ่กูบีให้
เออ
คิดว่าตัว
พี่น้อง ผู้เฒ่านะ อยู่น้ำมันหมาน่ะแต่ละมือ
เอา
คุยกันนะคุยกันกับหมาน่ะ
กิน
เดี๋ยวพี่น้องมันนั่นละเดี๋ยวมันเริ่มมันนั่นละเดี๋ยว
เริ่มจะเหลืองแล้วพี่น้อง
มันเริ่มจะแบบว่าแห้งเพราะเราแบบว่า ใส่อัน
อืมบัดนี้สิทาไข่
ทาไข่ได้ละ มันนี่ก็นี่สุกมาละ ไปซื้อมาเนาะพี่น้องก็มาอุ่นให้ยาย เอายาย เอาตอนไหน เอาตอนไหน เอา
ตอนไหนก็เอาตอนน้อยๆยาวๆก็เอา
ตอนนี้บ่
อืม
ดิอืมเนี่ยเอาเบิ่ง
เออละ
สีอะไรเนี่ย
เปิดเบิ่งสีอะไร สีม่วงวะ
สีม่วง
ไหนเบิ่ง
สีม่วง
โอ้มันม่วง แซ่บอือหือ
ยังไม่สุกเลยเลย
สุกแล้วไป
สุกแล้ว
ยังไม่สุก
โอ้มึงยายอะนอนกินปานงูเหลือมไหมพี่น้อง
สบายเลย
ดิมันเป็นสีนี่ยังบ่สุกบ่เสียหน่อย
สุกแล้วเอาเอา
มันเป็นเดสีเหลืองสีอันออกม่วงๆอืม
สีม่วงสีม่วง อืม
ยายแปดสิบปีแล้วพี่น้อง แต่ว่ายังแข็งแรงอยู่ ย่างไปหันมานี่ เอา
คนมาใส่กูตดใส่กู
เอา โซวิตไหมจะตดใส่ยายเด้อ
มาค่ายนานนี่มันระยะนี่
เออไม่มีมารยาทดีพี่น้อง
ออกคนมาใส่กูตดโอ้ย
ตดเหม็นปะ
เหมือนนี่เนี่ย ไปจีเนี่ย
ยายกลับมา
โอ้
เด้พี่น้องเด้เป็นสีจังสีละเริ่มได้ละจากน้อยกะ มาทาไข่เด้อพี่น้องมาเนี่ย
ไอ้สัตว์อ่ะเนี่ย
เรื่องว่าจะพี่น้อง
เหลืองมาพี่น้องเด้ ก็ติทาไข่แล้วบัดนี้พี่น้อง ของคุณยาย
เอาไข่
มานั่งตะกอกินแล้วบัด
อ่ะเนี่ยเอาลงมาใส่นี่
จุ่มลงเลยเนี่ยเอาลงในหันรถ
เอาลง
จุ่มปุด ลงแล้วพี่น้องเอาลงแล้ว ไข่อื้อหือ
หน้าปิดหลัง
ปินหน้าปินหลัง ได้พี่น้องแสบแล้วพี่น้อง
ก็เสียไปกี้ไม่บัดนี้พี่น้อง
ถ้าจากรอบสองรอบสามรอบด้วยเนาะ
แม่น จะกี้อีกเป็นนึงพี่น้อง
นี่โอ้ยเหลืองอ้อยห้อยเลยพี่น้องมันจะแสบบ
มาแซ่บ
คนน่ะ แสบแต่แสบ พุ่นน่ะจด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 เลยพี่น้อง ได้ โอ้โหแต่แสบอ่ะพี่น้อง เขาก็ปล่อยไปสักพักหนึ่งให้มันแห้งแล้วเขาก็ ไปทาอีก
โอ้โหพี่น้องเบิ่งแม่
แซ่บเหลืองอ้อยห้อย เขาจี้ มันแล้ว นี่
อืม
เอาพี่น้องทารอบสองมาเลย
ใช้ไข่อีกพี่น้อง
ใส่ไข่อีกนี่ ไอ้ห้อย
ยังอื้อหือพี่น้องเลย แซ่บ เป็นตะแซ่บกระโด อืม อืม
ก้อนละห้าบาทห้าบาทพี่น้องสองก้อนก็สิบบาท
วันละสิบบาทนี่เหรอ
<laughs> เอาเขาขายก้อนละห้าแล้ว
จักหน่อยเสียหน่อยสิไปเฮ็ดปิ้งไก่ขายจ้ะพี่น้อง เตรียมรอส้มพี่น้อง
ฉันน่ะเฮ็ดปิ้งไก่ขายว่าซั่น
โซวิต
นำบ้านเฮานี่ล่ะ
เสียหน่อยสิเฮ็ดเองจ้ะพี่น้อง
บอกแซ่บเออ ราคาอยู่ ลงไป
อย่าถ่ายมันแห้งอีกพี่น้องตักก็พร้อมกินได้เลย
โอ้พี่น้องทำไม Amazing ขนาดนี้ โอ้ยคือเป็นตาแสบคักแท้เนาะ พี่น้องข่อยเอ้ย เจ้าเจ้าสิบ่อยากน้ำข่อยบ่เนาะบัดนี้เนาะ
หน้าสดๆพี่น้อง
อ่ะสวยจ้ะพี่น้อง
ยายก็ก้มกินอยู่นั่นล่ะพี่น้อง
ธรรมชาติ
กินน้ำหมูได้บ่กินน้ำบ่ได้กินข้าวจี่น้ำหมูบ่ได้บ่มีแขวละ
ธรรมชาติ
แปดสิบปีแล้วพี่น้อง แขวหายเบิดละ
ธรรมศาสตร์จ้ะพี่น้องธรรมศาสตร์ลงโทษ
อยู่ข้างนอกได้ป่ะพี่น้องบ้านอาจจะหกไปแน่หน่อยนึง <laughs> หน้าบ้าน
ของเยอะจ้ะพี่น้อง
ของเยอะพี่น้อง มาบัดนี้สุกละเอามาพร้อมกินกันเลย
พี่น้องเป็นตาแซ่บบ่ <laughs> ตาแซ่บบ่จ้ะพี่น้อง เฮ็ดเองจ้า
มากินเลย
มากินกันเลยจ้าสีมือซะหน่อยเองจ้ะพี่น้อง โอ้โหบ่ฮู้ว่ามันจะเป็นจังไดพี่น้อง เนาะ อืม อืม แซ่บ
ห้อยห้อยมาเอามากินเลยดิเอาเออนั่นละเอานะ
พี่น้องมันจะออก
นี่ของพ่อบ้าน
พี่น้องมันจะออกหอมปลาแดกนิดนึง อู้พี่น้องเบิ่งควันขึ้นเลย เออ
ตายแล้วหอนหาย
<laughs> ยายว่าตายแล้วไม่หอนอะไรนะ
อืม
เอาไปไม่กินมั้ย
นะ
ดีกินหน่อยอ่ะ เออ
ยายนี่ต้องกินทั้งในนั่น
โอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
อืมเยี่ยมเยี่ยมอีกอืมยายว่าเยี่ยมเยี่ยม
เยี่ยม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  อร่อยมากค่ะ ห้วย
นัว
มันหอม
<laughs> โซเวียเอาไปเฮ็ดแมวจะไปเฮ็ดน้องแมวไม่ได้ลูกร่วมกัน
อันนี้ก็ น้อง ทำปะ
มันฮ้อน
อ่าลวกลิ้น
มันก็มันก็มันฮ้อน
แล้วแป๊บนึงแป๊บนึงเราช่วยมาสั่ง
มันเย็นกัน
พี่น้องบัดนี้เอา ใส่พริกผงนี่บัด ไปตื้มพริกผงมา
กลับหน้าไปแล้วจ้ะ
มันฮ้อนยังวะกูบอกแล้วเลย
ครับพี่น้องแซ่บๆ ถ้าคนอยู่เมืองนอกนี่ก็สิคิดฮอดบ้านเฮาเด้อพี่น้องข้อยว่านี่ ถ้าเห็นคลิปจะน้อยลงตัวนี้
จะกินข้าวจี้สิ
อยู่เมืองนอกก็เฮ็ดได้เด้อพี่น้อง เขาเนาะ ปั่นข้าวเหนียวปั่น
ผู้ใดที่เมืองนอกก็เขาคิดฮอดบ้านเฮาก็ เฮ็ดกินได้จ้ะพี่น้อง
อายทวนทวน
ให้มาจากพี่น้อง
นั่นเออลูกก็ไปกินมา
ลูกเอ้ยลูก
มันฮ้อน
ลูกวิทย์โชวิทย์เอามามาให้ลูกนะ อืมเอามานี่มา
เดินไปน่ะ
อ่ะ อืมอยากกินน้ำกินอยู่บ่ล่ะ
อืม
อืมกินพี่น้องมึง
ร้อนฮ้อน
นี่ กินน้ำมูสั่น
เอาอ่างอ่างเนี่ยอ่างอ่างเนี่ย
เอาเอาเนี่ย
บ้าน บ้าน
บ่ได้ทาย แซ่บปะเอานี่เอาเอานี่เอาเอาอีกนะ
หน่อยนะ
เอออ่าโอ้กินเว้ย
พี่น้อง คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าคลิปเขากี้ข่อย เดี๋ยวคลิปหน้าข่อยจะไม่ให้ได้กินเออข่อยจะไม่ให้ไทยเบิ่งใหม่นะจ้าพี่น้อง คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนจ้าบ๊ายบาย
บายสวัสดีครับ